สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจนมีตำแหน่งงานนะคะ เป็นคนขับรถส่งของ สามารถทำ OT ได้ มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยมาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะ เรามาเริ่มงานดีๆกันวันนี้ โดยทางบริษัท GA-PEX ประเทศไทยจำกัดนะคะ อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ประกาศรับสมัครคนขับรถส่งของ รายได้นะคะอยู่ที่ 14,000 บาท แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นให้อีกต่างหาก โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับเพียง 2 อัตราเท่านั้น หน้าที่หลักๆนะคะ ก็มีหน้าที่ส่งของและวางบิลทุกวันให้ลูกค้า สามารถออกต่างจังหวัดได้ แล้วก็ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ได้ คุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ เหมาะกับคนที่เป็นเพศชายค่ะ เพราะว่าอาจจะกลับดึกนะคะ ผู้หญิงอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ อายุตั้งแต่ 25-40 ปีค่ะ เป็นคนที่ขยันทำงาน ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่สูบบุหรี่หรือว่าไม่ดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าเป็นที่ปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่ขับรถ ถ้าดื่มแอลกอฮอล์ไปก็อาจจะเป็นอันตรายด้วย สามารถทำ OT ได้ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเอง ทำงานโดยไม่บ่นและก็ไม่เกี่ยงงาน เรามาดูสวัสดิการของที่นี่กันหน่อยนะคะ สวัสดิการของที่นี่ก็จะมีโบนัสให้ มีการปรับเงินเดือน มีชุดยูนิฟอร์ม มีวันหยุดพักผ่อนประจำปี มีกิจกรรมสันทนาการต่างๆ มีประกันสังคม ประกันอุบัติเหตุ มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยตามความสามารถของแต่ละคนเลย มีรถยนต์ใช้งานเวลาได้ในเวลาทำงานนะคะ เขาก็มีรถยนต์ให้ใช้ด้วย ส่วนใครที่สนใจอยากสมัครนะคะ วิธีการสมัครสามารถสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัท หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ หรือว่าจะติดต่อสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทก็ได้สำหรับใครที่จะไปสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทนะคะ บริษัทจะอยู่แถว ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัด สมุทรสาครค่ะ ชื่อบริษัทว่า GA-PEX ประเทศไทยจำกัด หรือใครไม่สะดวกก็สามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ สะดวกช่องทางไหนลองติดต่อลองสมัครกันดูค่ะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเดิม ถึงจะไม่ได้ตอบแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนได้งานเร็วๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ